อุบัติรักกลสวรรค์ บทที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่มีอันใดเลย พระราชนัดดายังเล็ก จึงชอบเล่นสนุก เมื่อรู้สึกเบื่อหน่าย จึงออกไปเล่นที่ลานหน้าเรือน ครั้นเห็นแมวสีขาวที่มีดวงตาคนละสี ก็วิ่งเข้าไปหา บ่าวไพร่ยังมิทันได้วิ่งตามไป พระองค์ก็ถูกแมวขาวตัวนั้นข่วนเอาเสียแล้ว เจินเมี่ยวฟังแล้วก็ได้แต่สงสัยอยู่ในใจ แมวปั้วซือ อุปนิสัยอ่อนโยน ปกติไม่เคยทำร้ายคน แล้วจู่ๆมันจะข่วนพระราชนัดดาได้อย่างไร นางได้แต่เก็บความสงสัยในใจไว้ แล้วเอ่ยถามต่อไปว่า ไปเสียเล่า อาหลวนจึงตอบว่า ตอนนั้นแม่นมหนิวเอาแต่บอกว่าให้ตีไปเสียให้ตาย ชิงใต้จึงอุ้มไปเสียหนี มิให้พวกนางเข้าใกล้ได้ฉับพลัน ชิงใต้ที่กำลังถูกพูดถึง ก็เดินเข้ามาในห้อง แล้วคุกเข่าลงเอ่ยว่า ต้าไหนใน บ่าวมีเรื่องต้องเรียนเจ้าค่ะ เจินเมี่ยวเห็นท่าทีนางแล้ว ก็สั่งให้คนอื่นออกไป ชิงใต้จึงเอ่ยว่า ขอต้าไหนใน โปรดให้อภัยด้วย บ่าวได้นำไปเสียไปให้ซื่อจือโดยพลการ ซื่อจือให้บ่าวมาเรียนท่านว่า ให้ท่านสบายใจได้ องค์ชายสามไม่มีทางทำอันใดเด็ดขาดเจ้าค่ะ ไปเสียอยู่กับซื่อจือหรือ เจินเมี่ยวรู้สึกตกใจกับความรวดเร็วของชิงใต้ยิ่ง ชิงใต้พยักหน้า ไปเสียถูกฝึกจนเชื่องแล้ว จึงได้นำมามอบให้ต้าไหนใน วันนี้กลับทำร้ายพระราชนัดดาอย่างไร้สาเหตุ บ่าวรู้สึกว่ามันผิดวิสัยยิ่ง จึงได้อุ้มมันไปให้องครักษ์ลับที่ด้านนอกนำไปให้ซื่อจือตรวจสอบ ซื่อจือบอกว่าท่านมิต้องกังวลใจเรื่องขององค์ชายสาม ทุกอย่างซื่อจือจะจัดการเองเจ้าค่ะ ทุกอย่างเขาจะจัดการเอง แต่คำพูดธรรมดาธรรมดาประโยคนี้กลับจู่โจมเข้าไปในหัวใจของเจินเมี่ยวในทันที ในหัวของนางพลันปรากฏใบหน้าหล่อเหลาและรูปร่างที่ผ่ายผอมไปไม่น้อยนั้นของเขาขึ้นมาวูบหนึ่ง หัวใจดวงนั้นของเจินเมี่ยวคล้ายถูกสิ่งใดรัดดึงไว้ เป็นครั้งแรกตั้งแต่เกิดมา มันรัดเสียจนนางรู้สึกเจ็บปวดและหวานล้ำไปพร้อมกัน นางบอกไม่ถูกว่ารู้สึกเช่นไรกันแน่ แต่กลับคิดถึงคนผู้นั้นขึ้นมาเป็นพิเศษ ชิงใต้ ประเดี๋ยวเจ้าไปหาจื่อซู เอายาทาแก้ฟกช้ำที่ดีที่สุด กับน้ำแกงเนื้อแพะที่เคี่ยวเมื่อเช้านี้ ไปให้ซื่อจือด้วย เจ้าค่ะ ชิงใต้ตอบรับเสียงสดใส รู้สึกดีใจแทนซื่อจือของตน นางได้ยินองครักษ์ลับบอกว่าหลายวันมานี้ซื่อจือยุ่งจนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน ทั้งที่เป็นเช่นนี้ แต่ก็ยังกลับไปเยี่ยมจวนเป็นเพื่อนต้าไหนในทั้งวัน ครั้นกลับถึงศาลาว่าการก็คงต้องอดนอนอีกเช่นเคย เมื่อมีความห่วงใยนี้ของต้าไหนใน คิดว่าความเหนื่อยล้าของซื่อจือน่าจะลดลงไปได้มากเลยทีเดียว ครั้นใกล้ถึงยามอาหารค่ำ คนจากตำหนักองค์ชายสามก็มาถึงจวนดั่งคาดไว้ แต่มิได้ตำหนิเรื่องที่พระราชนัดดาได้รับบาดเจ็บ ทั้งยังส่งของขวัญมาขอบคุณเจินเมี่ยวที่ช่วยดูแล และย้ำอีกว่าคงต้องรบกวนให้ช่วยดูแลพระราชนัดดาอีกสักระยะหนึ่ง แล้วเอ่ยตำหนิแม่นมหนิวและบ่าวไพร่ที่ติดตามมาว่าทำหน้าที่บกพร่อง จึงสั่งให้พวกเขาเชื่อฟังคำสั่งของเจินเมี่ยว หากเกิดความผิดพลาดใดขึ้นอีก ให้เจินเมี่ยวจัดการได้เลย ครานี้เอง แม่นมหนิวและเหล่าสาวใช้ จึงต้องเก็บความภาคภูมิใจอันเกินเหตุของตนไว้ ดูสงบเสงี่ยมลงไม่น้อยเลยทีเดียว นางเถียนได้ยินเรื่องนี้ก็ยิ่งเบื่อหน่าย จึงได้เอ่ยพูดจากับนายท่านรองสกุลหลัว ตอนที่เขามาหา นายท่านรองสกุลหลัว แค่นเสียงเย็นเอ่ยว่า
ก็เพราะต้าหลังเป็นคนโปรดของฝ่าบาทอย่างไรเล่า ได้ยินว่าหลายวันมานี้ องค์ชายหลายพระองค์ต่างมิได้เห็นพระพักตร์ฝ่าบาทด้วยซ้ำ แต่ต้าหลังกลับเข้าวังไปถึงสองคราแล้ว
พูดพลางเอ่ยตำหนินางเถียนขึ้นมาอีกว่า
เจ้าสามก็มิใช่เด็กแล้ว แต่กลับเที่ยวเล่นไปวันๆ การเรียนห่างไกลกับเจ้ารองที่โดดเด่นยิ่งนั้นพอทำเนา แต่อายุแค่นี้กลับเอาแต่พร่ำเพ้อถึงสตรี ฮึ ช่างไม่รู้จักมองดูต้าหลังบ้างเลย ตอนที่เขาอายุเท่าเจ้าสามนั้น ก็ได้ทำงานในกองทัพมังกรพยัคฆ์แล้ว
เรื่องนั้นของเจ้าสามมีความเกี่ยวพันกับเยียนเหนียง นางเถียนต่างหากที่รู้สึกทนไม่ได้อย่างที่สุด จึงได้เอ่ยประชดประชันไปว่า
จะเอาเจ้าสามไปเปรียบกับต้าหลังได้อย่างไร ต้าหลังเป็นขุนนางขั้นสามแล้ว ท่านพี่ก็ยังคงเป็นแค่ขุนนางขั้นหกเท่านั้น
วาจานี้ทำให้นายท่านรองสกุลหลัวโมโหขึ้นมาทันใด เดิมเห็นว่านางเถียนล้มป่วยอยู่ ทั้งยังเป็นช่วงเทศกาลวันตรุษ จึงมิได้ไปที่เรือนตะวันตกเลย ครานี้มิอาจอดกลั้นโทสะ จึงก้าวเท้าจากไปทันที เหลือเพียงนางเถียนที่นั่งเสียใจที่ตนพลั้งปากไปเช่นนั้น แต่หากจะให้ไปขอร้องให้เขากลับมาเพียงเพราะสาวใช้ธงฝังนั่น นางมิอาจทำได้ จึงได้แต่อดกลั้นเอาไว้ แล้วร้องไห้ออกมากับตัวเอง เมื่อหลัวเทียนเฉิงได้รับอาหารและยาทาแก้ฟกช้ำที่เจินเมี่ยวส่งไปให้ อารมณ์ก็ดีขึ้นมาอย่างทันใด ครั้นมองรอยฟันบนมือตน แล้วกลับตัดใจทายาไม่ลง มุมปากเคลือบไปด้วยรอยยิ้ม แต่กลับไม่มีผู้ใดทราบว่าเขาคิดอะไรอยู่ วันถัดมาเจินเมี่ยวก็ไปที่จวนหยงอ๋องเพียงคนเดียว หยงหวังเฟยกับชูหยาจิ้นจู่นั้นอยู่กันพร้อมหน้าแต่กลับไม่พบหยงอ๋องหยงหวังเฟยบอกว่า ออกไปตั้งแต่เช้าตรู่แล้ว รอกระทั่งมีโอกาสได้อยู่กับชูหยาจิ้นจู่ตามลำพังชูหยาจิ้นจู่จึงเอ่ยบ่นขึ้นว่า พระบิดาถูกอ๋องสิบสามเรียกตัวไปอีกแล้วอ๋องสิบสามผู้นี้เจินเมี่ยวเองก็เคยได้ยินมานานแล้วอานจิ้นอ๋องเป็นหลานชายคนโตของพระเชษฐาของจักรพรรดิพระองค์ก่อนปกตินั้นชอบละเล่นไปเรื่อยที่สุดแม้จะเกิดคนละรุ่นแต่อายุกลับห่างกันไม่มากจึงถูกชะตากันยิ่งอานจิ้นอ๋องมีฐานะอันไม่ธรรมดายิ่งปู่ของเขานั้นเป็นองค์ชายใหญ่ที่เกิดจากหวงโฮ่แต่กลับไปหลงรักนางรำสุดท้ายก็สละตำแหน่งรัชทายาทเพื่อสตรีผู้นั้นและท่องเที่ยวไปทั่วสารทิศกับสตรีผู้นั้นเป็นบุคคลที่รักหญิงงามมิหวงแหนบัลลังก์โดยแท้ราชบัลลังก์จึงตกทอดมาถึงจักรพรรดิองค์ก่อนด้วยเหตุผลประการฉะนี้หลังจากที่ท่านปู่ของอานจิ้นอ๋องจากไปก็ทิ้งไว้เพียงพระบิดาที่มีร่างกายอ่อนแอของอานจิ้นอ๋องเพียงผู้เดียวครั้นเมื่ออานจิ้นอ๋องเกิดมาบิดาก็จากไปเหลือเพียงอานจิ้นอ๋องไว้สืบสายโลหิตเพียงคนเดียวอานจิ้นอ๋องนั้นรักสนุกยิ่งกว่าหยงอ๋องเสียอีกมิเคยเข้าประชุมที่ท้องพระโรงยังพอทำเนาแม้แต่งานเลี้ยงฉลองของราชวงศ์ก็น้อยนักจะยอมปรากฏตัววันๆเที่ยวเล่นสนุกไม่ว่าแต่ยังถูกเล่าลือว่าชมชอบไปเกี้ยวคุณหนูทั้งหลายอยู่บ่อยครั้งแต่จักรพรรดิพระองค์ก่อนและจักรพรรดิองค์ปัจจุบันต่างก็ให้ความสำคัญกับเขาทั้งยังดูแลเขาเป็นพิเศษอีกด้วยเจินเมี่ยวเคยเห็นอานจิ้นอ๋องแวบๆครั้งหนึ่งเมื่อคราวที่ท่านปู่พานางออกไปชนหงส์ที่เรือนอีกหลังของยงอ๋องแต่ตอนนี้นางก็จำมิได้เสียแล้วนางอยู่ที่จวนยงอ๋องครึ่งค่อนวันแต่ในขณะที่กำลังจะกลับนั้นยงอ๋องกลับส่งคนมาบอกว่า
ท่านอ๋องกลับมาพร้อมกับอานจิ้นอ๋อง อานจิ้นอ๋องได้ยินว่าฝีมือการทำอาหารของเซียนจู่โดดเด่นอย่างยิ่ง จึงอยากจะลองชิมเป็นวาสนาสักคราขอรับ
เสียงเพลงดังขึ้นเพราะชูหยาจิ้นจู่ลุกขึ้นด้วยความรีบร้อนแขนเสื้อจึงปัดไปถูกถ้วยชาถ้วยชาเบญจรงค์ชั้นดีจึงกลิ้งตกลงบนพื้นแตกละเอียดชูหยาจิ้นจู่มิใยดีมันนางเพียงเลิกคิ้วเอ่ยว่า
แม่ครัวในจวนมีอยู่หลายคน มีผู้หนึ่งที่เสด็จลุงพระราชทานมาให้ เหตุใดต้องให้เซียนจู่ลงครัวเองเล่า
บ่าวผู้นั้นเอ่ยสิ่งใดไม่ออกชูหยาจิ้นจู่เข้าใจขึ้นมาทันทีนางจึงสะบัดแขนเสื้อคราหนึ่ง ช่างเถิด เจ้าไปเรียนพระมารดาก่อน ให้เซียนจู่เปลี่ยนอาภรณ์แล้วจะตามไป รอจนสาวใช้ผู้นั้นจากไป สีหน้าของชูหยาก็ยิ่งเคร่งขรึมมากขึ้น เจินเมี่ยวรู้สึกมีบางอย่างแปลกไป จึงเอ่ยถามว่า มีอันใดหรือ ชูหยาจิ้นจู่มองใบหน้างดงาม ราวดอกท้อเดือนสามก็มิปานนั้น แล้วอยากจะเอ่ยปาก แต่ก็ชะงักไว้ เจินเมี่ยวผลักนางคราหนึ่ง ระหว่างเรายังต้องมีอันใดปิดบังอีกหรือ ชูหยาจิ้นจู่ถอนหายใจ นางสั่งให้สาวใช้ไปหยิบอาภรณ์มาให้เจินเมี่ยว แล้วเอ่ยท่าทีลับๆล่อๆว่า อ๋องสิบสามผู้นั้น ความจริงเป็นคนดีมาก แต่ แต่มีข้อเสียอยู่อย่าง ข้อเสียอันใด ชูหยาจิ้นจู่พันหน้าแดงขึ้นมา แล้วโน้มเข้าไปใกล้ข้างหูเจินเมี่ยว เขาชมชอบสตรีหน้าตางดงามเป็นที่สุด เจินเมี่ยวชำเลืองมองนางคราหนึ่ง ชูหยาจิ้นจู่ร้อนใจขึ้นมา จึงจ้องนางแล้วเอ่ยอีกว่า ข้าคิดอยู่แล้วว่าถ้าพูดเช่นนี้ เจ้าจักต้องขบขันข้าแน่ อย่างไรนางก็เป็นสตรีที่มิทันออกเรือน การพูดเรื่องเช่นนี้นั้นไม่ควรจริงๆ เจินเมี่ยวกลับเข้าใจในเจตนาของชูหยาจิ้นจู่ แต่แค่รู้สึกไม่อยากเชื่อเท่านั้น เขาไม่กลัวมันเป็นเรื่องใหญ่หรือ ชูหยาจิ้นจู่ร้องหึหึขึ้นคราหนึ่ง เรื่องใหญ่อันใดกัน อ๋องสิบสามมีฐานะอันไม่ธรรมดา ความผิดเช่นเดียวกัน หากเป็นพระบิดากระทำ คงถูกเสด็จลุงด่าไม่เหลือชิ้นดี แต่อ๋องสิบสามกลับไม่เป็นอันใดเลยด้วยซ้ำ กล่าวถึงตรงนี้ เสียงที่เอ่ยก็แผ่วลงเล็กน้อย ประเดี๋ยวเจ้าก็อยู่ใกล้ๆข้าไว้แล้วกัน เจินเมี่ยวมีสีหน้าประหม่าขึ้นมา นางไม่รู้จริงๆว่าควรเอ่ยสิ่งใดดี ชูหยาจิ้นจู่กรอกตาใส่นางคราหนึ่ง ผู้ใดให้เจ้ามีรูปโฉมที่พาให้คนชมชอบเช่นนี้เล่า เจ้าอย่าได้ตำหนิพระมารดาข้าเลย คนที่อ๋องสิบสามอยากพบ อย่างไรเขาก็ต้องหาทางพบให้ได้ การพบเขาอย่างเปิดเผยนั้น ดีกว่าปล่อยให้เขาทำเรื่องเหลวไหล มีพวกเราอยู่ อย่างไรก็มิยอมให้เจ้าต้องเสียเปรียบแน่ เจินเมี่ยวเดินตามชูหยาจิ้นจู่ไปที่ห้องครัว ทำของกินเล่นหลายอย่างใส่ในตะกร้าอาหารที่ถูกจัดเตรียมไว้อย่างพร้อมพัก แล้วถือไปหาหยงหวังเฟย เมื่อพบหน้ากัน อานจิ้นอ๋องก็มองไปที่ใบหน้าของเจินเมี่ยว พลางผียิ้มดังคาด
หากรู้แต่แรกว่าน้องเจียหมิงจะแสดงท่าทีน่าเกรงขามเช่นนั้นในงานเลี้ยงฉลองของราชวงศ์วันนั้นข้าก็ควรจะไปชมความคึกคักสักหน่อย
เจินเมี่ยวเพิ่งรู้ว่าที่อานจิ้นอ๋องอยากพบนางนั้นมาจากสาเหตุนี้ด้วย หยงหวังเฟยรีบกระแอมไอขึ้นมาเสียงหนึ่ง เจียหมิงอุตส่าห์ทำอาหารมาเรารีบกินกันก่อนเถิด มีสาวใช้เข้ามารับตะกร้าอาหารไปแล้วนำอาหารออกมาจัดวางจนเรียบร้อยการทำอาหารครั้งนี้เจินเมี่ยวมิได้ตั้งใจทำเท่าใดนักหน้าตาจึงมิได้ดูดีนัก อานจิ้นอ๋องกลับให้เกียรตินางอย่างยิ่งเขาคีบกินแล้วยังชมไม่ขาดปากอีกด้วย
น้องเจียหมิงโยนน่องไก่ได้แม่นยำถึงเพียงนี้เป็นเพราะเคยฝึกฝนมาก่อนใช่หรือไม่
แม้นอานจิ้นอ๋องจะอายุใกล้สี่สิบแล้วแต่กลับดูแลตนเองอย่างดีดูแล้วไม่ต่างอันใดกับคนอายุสามสิบทั้งหน้าตาหล่อเหลาโดยเฉพาะดวงตาคู่นั้นทั้งกลมโตทั้งกระจ่างใสครั้นเอ่ยถามวาจานี้ก็ยังแฝงไปด้วยความไร้เดียงสาเหมือนเด็กน้อยผู้หนึ่งก็มิปานอย่าพูดถึงความรู้สึกคุกคามต่อผู้อื่นเลยหากพูดกันตามจริงแล้วเกรงว่าสตรีไร้ประสบการณ์เหล่านั้นต่างหากที่อดจะมอบหัวใจให้เขาไปทันทีแค่เขาพูดเพียงสองสามประโยคเท่านั้นเจินเมี่ยวนั้นมิเหมือนผู้อื่น นางเป็นคนชอบมองบุคคลที่มีรูปโฉมงดงามมากที่สุดมิต้องเอ่ยถึงท่านลุงรองสกุลเจินที่รูปงามดุจเทพเซียนแค่สามีของนางที่ระยะนี้ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกหล่อเหลาขึ้นทุกทีรูปโฉมเช่นอานจิ้นอ๋องนั้นก็แค่โดดเด่นกว่าผู้อื่นสักหน่อยเท่านั้นนางจึงเพียงเผยรอยยิ้มบางเบาอย่างสงวนท่าทีพางเอ่ยว่า เคยฝึกฝนอันใดกันเล่าวันนั้นมีนางกำนัลเข้ามาเติมสุราให้แล้วบังเอิญชนข้าเข้าข้าจึงทำมันหลุดมืออานจิ้นอ๋องยังคงหัวเราะเหอะเหอะเช่นเดิมแล้วเอ่ยว่า
น้องเจียหมิงช่างเก่งกาจนัก
เจินเมี่ยวอดอยากยกมุมปากขึ้นมิได้คนแปลกประหลาดนี่มาจากที่ใดกันเหลือเกินจริงๆหยงหวังเฟยทนดูต่อไปมิได้อีกแล้วจึงถลึงตาใส่หยงอ๋องที่เอาแต่แสร้งทำเป็นนกกระทาตามมุมกำแพงคราหนึ่งแล้วฝืนยิ้มพลางเอ่ยว่า รีบกินกันเถิดประเดี๋ยวจะเย็นเสียก่อน
ใช่แล้วมิอาจทำให้น้ำใจของน้องเจียหมิงต้องสูญเปล่า
อานจิ้นอ๋องหยิบตะเกียบขึ้นลงมือกินทันทีหยงอ๋องฝืนขยับเข้ามาใกล้เพื่อพูดคุยและดื่มสุราเป็นเพื่อนอานจิ้นอ๋องดีที่อานจิ้นอ๋องมิได้พูดจาอันใดที่ทำให้คนต้องแตกตื่นอีกเขากินดื่มด้วยดีมาตลอดมีเพียงก่อนจากไปเท่านั้นที่ตั้งใจทิ้งคำพูดหนึ่งไว้
น้องเจียหมิงถ้าว่างก็ไปหาพี่สะใภ้สิบสามของเจ้าที่จวนจิ้นอ๋องบ้างนะ
ล้อเล่นอันใดกันเส้นโลหิตตรงขมับเจินเมี่ยวถึงกับปูดโปนขึ้นมานางมิอาจอดกลั้นอาการตกตะลึงของตนได้อีกต่อไปอานจิ้นอ๋องกำหัวเราะออกมาเสียงดังแล้วจากไปโดยมิหันหน้ากลับมามองสักนิดกระทั่งเขาจากไปแล้วหยงหวังเฟยก็มีสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นมาทันใดนางบิดหูหยงอ๋องทันที
ท่านบอกข้ามาเดี๋ยวนี้ว่าเหตุใดอานจิ้นอ๋องจึงสนใจในตัวเจียหมิงได้ โอ้โอ้โอ้เบาหน่อยเถิด หยงอ๋องร้องโหยหวน ก็ตอนดื่มสุรากันข้าเผลอพูดเรื่องที่เกิดขึ้นในงานเลี้ยงฉลองเทศกาลวันตรุษของราชวงศ์ขึ้นเจ้าก็รู้ว่าอานจิ้นอ๋องเป็นคนที่อยากจะทำอันใดก็ทำมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแม้แต่เสด็จพี่ยังทำอันใดเขามิได้
ยงหวังเฟยโมโหยิ่งนางปล่อยใบหูแต่กลับหยิกริมฝีปากเขาแทน
ปากมากเสียจริงพรุ่งนี้จะเอาลามายัดปากสักตัวดูว่าท่านยังจะปากมากได้อีกหรือไม่
ยงอ๋องเจ็บจนต้องเต้นเร่าๆแต่กลับมิกล้าผลักยงหวังเฟยเพียงเอ่ยขอร้องว่า
อย่าทำเช่นนี้อย่าทำเช่นนี้เลย ชูหยากับเจียหมิงยังอยู่แท้
ๆยงหวังเฟยจึงยอมปล่อยยงอ๋องนวดคึงริมฝีปากตนแล้วเอ่ยกับเจินเมี่ยวว่า
เจียหมิงเจ้ามิต้องกังวลใจไปข้ารู้จักอานจิ้นอ๋องดีเขาแค่แปลกใจจึงอยากจะพบเจ้าสักคราเท่านั้นไม่มีทางมีความคิดเหลวไหลอันใดแน่ ความคิดเหลวไหลอันใดกัน
ยงหวังเฟยถลึงตาให้ยงอ๋องคราหนึ่ง ยงอ๋องรู้ตัวว่าตนได้พลั้งปากไปจึงยิ้มแย่ๆออกมากระทั่งเจินเมี่ยวจากไปยงหวังเฟยจึงถอนหายใจเอ่ยว่า
ท่านอย่าได้ตำหนิว่าข้าทำเกินไปหากต่อไปอานจิ้นอ๋องเกิดสนใจในตัวเจียหมิงขึ้นมาทั้งยังได้พบกับนางที่โจรเราอีกพวกเราจะกลายเป็นอันใดกันเล่า
ครานี้ยงอ๋องจึงเก็บท่าทียิ้มกริ่มไว้ทันทีแล้วเอ่ยว่า
วางใจเถิดอานจิ้นอ๋องไม่มีทางเป็นเช่นนั้นแน่
ยงหวังเฟยกรอกตาให้เขาคราหนึ่ง
วางใจหรือแม้แต่ชูหยายังรู้ถึงความโปรดปรานของอานจิ้นอ๋องมิเห็นหรือว่าวันนี้ชูหยาคอยตามติดเจียหมิงไม่ห่างเลย
ยงอ๋องยิ้มคราหนึ่ง
อานจิ้นอ๋องเขารู้สิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควร
ยงหวังเฟยยังคิดจะเอ่ยสิ่งใดต่ออีกแต่เมื่อตรองดูแล้วกลับเลือกไม่พูดอันใดหลายปีมานี้อานจิ้นอ๋องทำลายสตรีไปไม่น้อยแต่สตรีเหล่านั้นกลับมิได้ตีโพยตีพายหลังจากเกิดเรื่องยังปกป้องอานจิ้นอ๋องอีกอานจิ้นอ๋องก็มิใช่คนไร้น้ำใจเมื่อพูดคุยกับฝ่ายสามีพวกนางได้แล้วยังรับสตรีเหล่านั้นไปอยู่ที่จวนด้วยแม้ชื่อเสียงในด้านนี้ของเขาจะโด่งดังจริงแต่กลับมิเคยก่อเรื่องร้ายแรงจริงๆสักคราเมื่อเจินเมี่ยวกลับถึงจวนก็หวนคิดถึงเรื่องวันนี้ที่ได้พบกับอานจิ้นอ๋องก็ยิ่งรู้สึกว่าหลัวเทียนเฉิงนั้นดีเหลือเกินดังสุภาษิตกล่าวไว้ว่าไม่กลัวคนมิรู้จักสินค้ากลัวแต่การนำสินค้ามาเปรียบเทียบกันนั่นเองซื่อจือของนางอายุยังน้อย ทว่าตั้งแต่นางเข้าเรือนมาก็มิเคยย่างกรายไปหาสาวใช้ธงฝังที่งดงามราวบุปผาดุจหยกเหล่านั้นเลยแม้นางจะมิได้ทำหน้าที่ภรรยาได้อย่างเต็มที่ก็มิเคยเห็นเขาเหลือบมองสตรีใดแม้เพียงแต่หางตาเจินเมี่ยวก็มิใช่ก้อนหินเมื่อลองครุ่นคิดให้ละเอียดเช่นนี้ความรู้สึกที่คอยรัดรึงหัวใจนี้ผ่านมาเนิ่นนานเข้ากับถักทอเป็นสายใยแห่งรักผูกมัดหัวใจที่ปิดตายตลอดมานั้นไว้เสียแน่นหนาเจินเมี่ยวกลับมิรู้ตัวว่าการบังเอิญพบกับอานจิ้นอ๋องจะเป็นเหตุให้นางเริ่มหวั่นไหวกับหลัวเทียนเฉิงแค่พันรู้สึกว่าการใช้ชีวิตเพียงลำพังนั้นช่างยากเย็นนักเท่านั้นเองนางมิได้ทำขนมกินเล่นแล้วออกไปเย้าแหย่จินเหยียนอย่างเช่นที่ผ่านมาแต่ละวันสำหรับนางผ่านไปอย่างเชื่องช้าครั้นตกดึกก็นอนพลิกตัวไปมาเพราะเริ่มกังวลว่าเขาได้กินข้าวตามเวลาหรือไม่นอนหลับสบายดีหรือไม่เพราะมิอาจปล่อยวางได้นางจึงเอาเข็มกับด้ายพร้อมทั้งผ้าฝ้ายที่นุ่มที่สุดขึ้นมาเย็บเสื้อให้เขาทำอยู่สามวันเสื้อตัวนั้นก็เสร็จพอดีจึงสั่งให้ชิงใต้นำไปส่งให้เขา หลัวเทียนเฉิงตรวจสอบรายละเอียดทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องแมวขาวตัวนั้นขณะกำลังกังวลว่าเจินเมี่ยวอาจจะรับความจริงไม่ได้ครั้นได้เห็นเสื้อผ้าหนานุ่มฝีปากประณีตหัวใจดวงนั้นก็พลันอุ่นร้อนขึ้นมาจนแทบทนไม่ไหวจึงเร่งรุดควบม้ากลับไปด้วยมิอาจเก็บความคิดถึงได้อีกต่อไปเจินเมี่ยวเย็บเสื้อติดต่อกันมาหลายวันจึงรู้สึกเพลียอยู่บ้างขณะกำลังหลับเอนหลังพักผ่อนอยู่บนเก้าอี้ตัวยาวก็พลันตกเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นลมหายใจทำให้นางรู้สึกอุ่นใจยิ่งจึงมิได้ลืมตาขึ้นแต่กลับซุกไซตัวเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดอันอบอุ่นนั้นดุจลูกสุนัขก็มิปานนางซุกไซเสียจนหลัวเทียนเฉิงทนไม่ไหวอีกต่อไปเขารั้งนางเข้ามาจุมพิตอย่างดูดดื่มกระทั่งคนทั้งสองหายใจหอบถี่จึงผ่าออกมาสบตาอันนิ่งนานทุกอย่างจึงค่อยๆสงบลงผ่านไปนานหลัวเทียนเฉิงจึงเอ่ยทำลายความเงียบขึ้นว่า
เหตุใดจึงเย็บเสื้อให้ข้าเล่า ข้ายังมีเสื้อผ้ามากอยู่มิใช่หรือ
ว่างก็เลยทำ หลัวเทียนเฉิงเห็นนางหน้าแดงขึ้นมาเล็กน้อยคล้ายกีบบุปผาแช่น้ำก็มิปานทั้งยังดูเขินอายกว่ายามปกติมากขึ้นอีกหลายส่วนความยินดีเบิกบานอย่างยิ่งยวดบังเกิดขึ้นในหัวใจจึงแกล้งเอ่ยไปว่า
แต่ก่อนเจ้าก็ว่าง เหตุใดมิเห็นทำเล่า
เจินเมี่ยวถูกถามเช่นนี้ก็พูดไม่ออกได้แต่ถลึงตาใส่เขาไม่เอ่ยวาจาหลัวเทียนเฉิงจึงขยับเข้ามาจุมพิตนางอีกคราหนึ่ง
เจียวเจียว ข้าชอบมาก จริงๆ
เจินเมี่ยวคิดว่าความรู้สึกนี้ช่างประหลาดนัก ปกติเขาเอ่ยเช่นนี้ นางก็แค่เพียงเขินอายเล็กน้อย แต่ยามนี้ใจกลับเต้นแรง กระทั่งไม่กล้าสบตากับเขาด้วยซ้ำ หลัวเทียนเฉิงกลับอดถามให้แน่ใจมิได้
เจียวเจียว เจ้าเล่า
ผ่านไปนาน เจินเมี่ยวจึงเอ่ยตอบเสียงแผ่วว่า ข้าก็ ชอบมากเช่นกัน ในที่สุดทั้งสองก็เริ่มเข้าใจความหมายของคำว่าความรักขึ้นมาเล็กน้อยแล้ว บรรยากาศเช่นนี้ทำให้คนไม่อยากจะทำลายมันยิ่ง กระทั่งถึงเวลาที่ต้องกลับจริงๆแล้ว หลัวเทียนเฉิงจึงเอ่ยปากบอกว่า
เจียวเจียว เรื่องของไปเสีย ข้าให้คนไปสืบมาแล้ว ในตัวมันมียาชนิดหนึ่งที่ทำให้แมวดุร้าย หากแมวกินเข้าไปก็จะเผลอทำร้ายคนได้ง่าย
เจินเมี่ยวนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง จึงเอ่ยถามว่า มีคนเอายานั่นให้ไปเสียกินหรือ เป็น คนของข้า นางมิใช่คนโง่ ผู้ที่สามารถเข้าใกล้จินเหยียนและไปเสียได้ นอกจากคนของเรือนชิงเฟิงแล้ว ก็ไม่มีผู้อื่นอีก หลัวเทียนเฉิงบีบมือนางคราหนึ่ง เป็นการปลอบใจ
ข้าให้องครักษ์ลับ ไปสืบอยู่หลายวัน เบาะแสสุดท้ายที่พบคือ
เอ่ยถึงตรงนี้ก็ชะงักไป เขามองเจินเมี่ยวอย่างล้ำลึกคราหนึ่ง จึงเอ่ยว่า
เจี้ยงจู
เจี้ยงจู เจินเมี่ยวพึมพำออกมา ไม่ทราบเหตุใด นางจึงเกิดความรู้สึกว่าเป็นเจี้ยงจูจริงๆด้วยขึ้นมา
เจี้ยงจู เป็นสาวใช้ที่ติดตามเจ้ามาตั้งแต่ก่อนออกเรือน ภายหลังจึงถูกเลื่อนขั้นขึ้นมาใช่หรือไม่
เจินเมี่ยวพยักหน้า ข้าจำได้ว่าจื่อซูเคยบอกว่าเจี้ยงจูนั้นมารับใช้สวนเฉินเซียง แทนชิงเฉาหลานสาวของหญิงรับใช้สกุลหลี่ที่ทำงานในโรงซักผ้า ต่อมาเสี่ยวฉานสาวใช้ขั้นสามของข้ากระทำผิด นางจึงได้ติดตามข้ามาที่จวนกัวกงแทนเสี่ยวฉาน หญิงรับใช้สกุลหลี่ เป็นน้องสาวของยายเจี้ยงจู นางบอกว่าที่บ้านไม่มีคนแล้ว จวนเราจึงรับนางมาแทน หลัวเทียนเฉิงแค่นยิ้มเย็น
ไม่มีคนจริงๆนั่นแหละ องครักษ์ลับรายงานมาว่าคนบ้านนั้นถูกผู้มีอิทธิพลคุกคาม จึงเหลือบุตรชายเพียงคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่รู้ว่าเจี้ยงจูผู้นี้โผล่มาจากที่ใดกันแน่
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ